ส่นกอกตัวมั้งฮะกอกส่วนกอกตัมัส่นนอก็เอ้ยเยเือ่ะไรแ่อะะอละมไงกโอ้ส่วนกอกมันทาส่นกอกกระดึบตอกปลตั้งบสออ

นายเจี๊กป้อเงินรายหนักไอจ่องระเบิดโอ้ยไงเน้อไงเน้อไงนด้อายไงหัวที่แก้สนกอกไผ่ผมจมไปเลยเอ้ยสะอาดใต้เนี่ยละลายรับไปที่ลุงยักษ์เจดีต้องแนมนาว่าอุลเล่ลุงยักษอกบเร่ไปเชิดมือไปสะอาดเบอร์พลัสเออเออเออขุดยูรุงขุดอันนารออังกิตีก็เอ้ยสว่างเอ้ยแล้วไง Ba sườn tân sơn, hắn cotton haxa luôn. Va sữa hết mẹ. đâu nắng cưới sữa, yagi. Sventisipo, undressa siva. Hát ui. Mutit lia, yà. Yà, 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 สายเตะพลกันหัดย้ายแล้วยังเออรับรองหัดบ่คุยอีเพิ่จุส้มสิ้นแต่ว่าหัดยายนำนั่งเ้ยงานอนจะสักแซกอนเออกมันกแต่ปวด่ัดยายบไขแน่ย้ยอเรียบร้อยสัก่งวดหน้าบสบายสบายอย่าออยู่อันนอบยเี่ยมมัดโอัดไอ้ยายเล่มนั่น เดีไม่จุดไฟบ้านเรือนกี่เยอะเงี้ยเสียหับอยู่หลอดไฟลงสักจะว่าฮัดเลี้อมวัยงวดหนอเฮ้ยนี่อุ้งศักอุ้งเทมนะยายหฮ้ยงวดหนักแค่แตกยังไงยังไงกเลยโอ้ยเลอดสักปลอมใกล้สนุนกันแล้วอังกี้เฮ้ยโดนนั่งอึกทึกหนิมหนอโอ้ตึ้นต่อฮะโอ้เราพิดยูแต่ว่าเฮ้ยโอ้ย ơ, khả năng kỹ thuật hai mươi năm. You do yak, yapo. I know that yêu yêu. Mày kìa. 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 Mày มันมันมาแหมนเฮาเฝ้าแล้วนะให้เขาจัดนี่ะข้องแนวมันแหมนเฮาอีตี้มันเคือเปืือนแต่ว่าแต่เฮาเองเฮายังบะเห็ดเนี่ยนะพวกนั่นสวนขอกะบอกมัดแล้วเขาอยู่เฮาอยู่เขาเมื่อเฮาอยู่มันกะบให้มันเปลือเออเออคือสิสะอาดอยู่อะวันนี้ค่ะไป เด้อเด้ไฮขนมละขนนังมาเนี่เออากาคำปะป้าละเผามันแหลวหงัดตัวนี้นะฮันและมันมีเหรอจะว่าเผายางซอยกัน ม <less> <s uss Tel> ือคนึ่งซองมือแล้วก็พอได้สะ้างเหลืองอันนี้นะยายุงำบนกันมวดนอใครแน่้ยานเลยตั้งไงไกลยานเลยครับตกปลาหนอ คัน่าเลยกันมาเปนไรลืะกีตีคงระพนเลยนม,นมันมดในท่อน,น,น,นพ่อแล้วคือเขาผู้ตัดกระตัดผู้เก็บกระเก็บพวกเศษเนะมันก็ไว่าสามสี่เข่อง